เอามาให้ดูเลยว่า <gasps> เวอร์นอน น้องคุป ไม่ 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 เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง นี่เวอร์นอน หนึ่ง สอง สาม <gasps> น้องชาน เชี่ยใบนี้หล่อ เชี่ยใบนี้หล่อ มาเลยค่ะ <gasps> น้องคุปมาหากู น้องคุปมาหากูแล้ว อ้าย โฮชิ เหลืออีกแปดใบ มาดูกันว่าฉันจะได้ใบไหนบ้าง มาค่ะ ตอนนี้ก็อย่ามาซ้ำกับสี่ใบนั้นก็พอ หนึ่ง สอง สาม <gasps> เอสคู มึง หนึ่ง สอง สาม Oh my god อะ คือบั้มที่แล้วเวอร์นอนก็มา แล้วก็น้องคุปก็มา บั้มที่แล้วมีเวอร์นอน ดีโน่ โฮชิ เอสคูป มา หนึ่ง สอง สาม <gasps> มึง ถ้านี้น้องชานอีกเนี่ย มึง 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 มาดูกันนะคะว่า เอสคูป เวอร์นอน น้องชาน โฮชิ จะมาหาฉันอีกหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม และแล้วก็เปลี่ยน member ให้ฉันแล้วค่ะ อูจีมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม <gasps> เดี๋ยวมันใบเดิมปะ ไม่ดิ ไม่ ไม่ใช่ใบเดิมเลย เมื่อกี้ได้แบบใบเงือก มึงน้องคุปรักกูมากเลย น้องคุปมาสามใบ เหี้ย เหี้ย Oh my god มึง มึงมันคนละใบ อันนั้นเป็นใบเงือก ไอ้เหี้ย อ้า พี่จอน มึง คือใบนี้กูเห็นว่ามันเป็นแดงๆอ่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นโฮชิ แล้วไม่ว่าใคร มินจูเหรอ อ๋อ พี่จูน Oh my god น้องกูมากูสาวไหม Oh my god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 .